Get it done.
More Than Dance เป็นมากกว่าการเต้นเป็นจังหวะใหม่ในชีวิต
Gotta get it together.
กำลังนั่งเครียดอยู่เลยนะครับ เรื่องของการแสดงของน้องๆ สามคนนี้การ์ตูนฟิกดอมนี่เลยนะครับ ก็ได้รับเรื่องมาเลยว่าล่าสุดเนี่ย เป็นผู้ชายก็จริง สาม คนนะครับ แต่ว่าดันเต้นไม่แข็งแรงซะงั้น จริงๆแล้วในเรื่องของการเต้นนะครับ แน่นอนว่าซ้อมรอบแรกเนี่ย แข็งแรงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าต้องมีการทำซ้ำทำซ้ำจนร่างกายเกิดความชินขึ้นมา ก็เลยสามารถทำท่าต่างๆได้ดีนะครับ แต่ว่าเด็กผู้ชาย สาม คนนี้เมื่อต้องมาทำงานรวมกับคุณครูเมย์นะฮะ มีการผ่านการ choreograph มีการออกแบบท่าเต้นเนี่ย คุณครูเมย์ก็มีความคาดหวังที่จะ ให้การแสดงออกมาดูดูแข็งแรงดูมีพลังนะครับ แต่เผอิญว่า สาม คนนี้เนี่ยดูจะซ้อมน้อยไปนิดนึง หรือไม่ตอนซ้อมก็มีการผ่อนแรงไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็โดนบี้โดนเคี่ยวซ้อมมาถึง ห้าโมงเย็นเลย ได้ข่าวมาเหมือนกันว่ามีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกันไปนะครับ ก็เรียกว่า อืมก็เพราะอ่อนแรงนั่นแหละ ก็เลยต้องโดนซ้อมเคี่ยวหนักๆขนาดนี้นะครับ
โอเคไหม ไปเรื่อยๆ จะเต้น sequence ใหญ่ของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าครูจะเรียกชื่อสมมติสมมติเต้นเต้นอยู่เต้นเต้นไปเรื่อยๆครูเรียกเธอการ์ตูนเธอก็จะเริ่มเต้น sequence ของเธออันแรกด้วยจังหวะที่เธอคิดเองของเธอเองนั่นคือโซโล่ของเธอเข้าใจยังที่เหลือเต้นต่อไปเธอก็ต้องกลับมาเต้นโซโล่พร้อมเขา สมมุติว่า ตอนครูเรียกการ์ตูนเนี่ย สมมติตอนครูเรียกการ์ตูนเนี่ยนะคะ กำลังเต้นท่านี้อยู่สมมติ เธอก็ต้องพอครูเรียกการ์ตูนเธอก็ต้อง catch up ให้ได้แล้วพร้อมเพื่อนต่อไปเข้าใจยัง เข้าใจยังถามว่าหนักใจ as a piece ไหม วันนี้ได้ทำ เหมือนเวิร์กช็อป เขาเรียกว่าทำเป็นโซโล่คือการเต้นแต่ละคนน่ะนะคะเต้นคนเดียวบนเวที ทุกคน เอ๋ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดีขนาดนี้ค่ะ ไม่คิดเลยแบบทุกคนเราให้โจทย์ไปง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ทุกคนทำได้ดีเจ็ดแปดแอนหนึ่งต่อไปต่อไปค่ะ จังหวะที่ขวานกับดอมอยู่ยังอุ้ยอ๋อ ต่อไปต่อไปต่อไปลูก เอ็กซ์จำนะลูกว่าตัวเองทำอะไรลงไปจำนะลูก แต่ เฟรมอันนี้กูชอบจัง จริงๆเลยนะคะ สามคนมากรุ๊ปรวมกันยังไงเราไม่ได้คิดว่าจะให้เด็กสามคนนี้มาเต้นระบำหมู่อยู่แล้ว คือคือโดยส่วนตัวเองที่เป็น choreographer เนี่ยนะคะคือชอบทำงานที่ ดึงความสามารถของแต่ละบุคคลออกมา แล้วมารวมกันเหมือนทำกับข้าวอะค่ะเรามีพริกตะไคร้มะนาวว่าไปทำแกงต้มยำอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีอะไรมาเข้ากันสักอย่างแต่มารวมกันแล้วอร่อย คือคือคือเป็น as a choreographer เป็นแบบนั้นส่วนเด็กสามคนนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกที่มันมาสามระดับอะค่ะสามไซส์ต่างหาก ก็ ตอนแรกที่ที่ทราบว่าจะต้องทำงานกับสามคนนี้ก็คือ เด็กคือเอ๋ชอบทำงานกับเด็กผู้ชายอย่างหนึ่งนะคะคือมันทำอะไรมันๆสนุกสนุกได้คือตัวเองชอบอะไรที่เต้นมันๆแล้วเด็กผู้ชายก็จะตลกมันกระโดดสูงอะไรแบบนี้ค่ะทำได้แน่นอนมันต้องเอ่อมีความสามารถที่ต่าง แต่เขาจะมีมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวค่ะ อย่างที่บอกว่าเออเออส่วนใหญ่จะชอบ ชอบคนที่มาแบบนี้ธรรมดามาแล้วเรามาหาเขาให้เจอมากกว่า ดอมก็มาจากที่ มากเยอะหมายความว่า ดอมจะเต้นทุกอย่าง express ทุกอย่าง เกินความพอดี มากไป มันจะมีคำที่เราจะบอกว่า less is more ใช่ไหมคะก็ กับดอมเองจะพยายามทำให้เขา ให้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 เขาเต้น จากข้างในมากที่สุด หยุดขอใหม่ตอนนี้ขอทั้งหมด facial expression ศูนย์ นิ่งคือหน้านิ่งๆเฉยๆ หน้านิ่งๆเฉยๆไว้ลูกหน้านิ่งๆเฉยๆที่มันจะออกมาทางสีหน้าเอามันออกมาทาง center ให้หมดมันยากนะ ไม่มันยากมากลูกครูบอกเลยมันยากมาก ครูไม่ได้แค่ต้องการ movement ละครูต้องการให้เธอ feel ตัวเธอเอง มันไม่ผิดที่เธอจะ ไม่ผิดแต่เมื่อไหร่ที่เรา ไปอย่างนี้เยอะ movement จะหายไปจากตัวเรา เราเราจะพยายามพูดกับคนดู ด้วย body body คือ tools อันเดียวของเรา